เราเดินทางในน้ำกับลุยน้ำ
ปลาล้ำรับมากุมไหม
ก็เดินทางนู้นไปก็ไม่เดินในน้ำ
นั่งเราเดินต่างนาน
อ๋อ มีคนป่า
น้ำลึกเลย
เออ เดินทางในน้ำ นี่ครับบรรยากาศโดยรอบ
เราลงทางนี้ สวัสดีค่ะ
นี่กับบรรยากาศ
เปิดแสงไปเลยแต่หลังโทรศัพท์
เป็นแล้ว นี่ครับ อ๋อ สวยนัดครับ
หาทางเห็นเราเลย
ชาวต่างชาติก็เลยหมดครับ นี่ครับ
มันเดินไปเราได้อะ
ไม่บางใต้บางฝากมัน สวยมากครับ ทางด้านล่างกับกว่าจะไปถึงบนน้ำตก แบบปลานะครับเนาะ เต็มหมดกับปลาเนาะ
ต้องมากัน
ตลอดครับ
ไม่ต้องทำเลยเลยมัน
นี่ครับ ระหว่างทางเดินไปน้ำตกครับ ไลฟ์สดไม่ได้กับไม่มีสัญญาณเลยครับบนนี้ กับป่าเดินในน้ำเลย
ปิดก่อนเดี๋ยวบางใต้เลยไม่ไหว